และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนเนื่องในวันมหิดลค่ะ เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2564 นายแพทย์เกรียงศักดิ์ คำอิ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี คณะแพทย์พยาบาล ระดมฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประชาชน เนื่องในวันมหิดล ณ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี บรรยากาศที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ประชาชนต่างทยอยเดินทางเข้าเพื่อรับบริการฉีดวัคซีน ตั้งแต่เวลาช่วงเช้า ซึ่งทางโรงพยาบาลเปิดให้บริการทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย นายแพทย์เกรียงศักดิ์ คำอิ่ม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า
มีเจ็บป่วยบ้าง
วันนี้เป็นวันมหิดลเป็นวันพระบิดาแห่งการแพทย์ไทย
ปรากฏว่าพอฉีดวัคซีนปั๊บไม่กี่วันแล้วเจ็บป่วย
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจัดให้มีการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนชาวเพชรบุรีทั้งหมด
ภูมิยังคงไม่ขึ้น
โดยเฉพาะประชาชนทั่วไป กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง สามารถเดินเข้ามาฉีดได้เลย สำหรับผู้ที่เคยได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นระยะเวลาที่ต้องกระตุ้น ก็สามารถเดินทางมารับการฉีดเข็มที่ 3 ได้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า คณะแพทย์พยาบาล พวกเราจิตอาสาทุกคนต่างระดมให้บริการประชาชน ฉีดวัคซีนเนื่องในวันมหิดล ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ตั้งเป้าให้บริการสำหรับตลอดทั้งวันนี้ให้ได้อย่างน้อย 3,500 คน ด้วยความร่วมมือร่วมแรงเพื่อชาวจังหวัดเพชรบุรี นอกจากนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ยังได้แสดงความห่วงใยถึงบุคคลที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่เกิดจากความกลัวว่าสำหรับพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีที่ได้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วตอนนี้
สำหรับวันนี้เป็นวัน มหิดลเป็นวันพระราชบิดาแห่งการแพทย์ไทยนะครับทางโรงพยาบาลพระจอมเกล้า ก็ได้มีการให้เปิดฉีดวัคซีนสำหรับ
ยังไม่มีใครที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต
ชาวเพชรบุรีทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะ
จึงไม่ต้องกังวลขอให้เข้ามารับบริการเพื่อให้ป้องกันโควิด
กลุ่มที่
-19 และขอให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยเฉพาะการรักษาระยะห่าง การล้างมือ การปฏิบัติตามมาตรการ ภายใต้วิถีการใช้ชีวิต New Normal ใส่แมส เพื่อเป็นการช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค และเพื่อสุขภาพของเราทุกคน พร้อมกล่าวย้ำขอเชิญชวนให้คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ให้รีบลงทะเบียนมาฉีดวัคซีน
โอ้หลายเดือนแล้วแม่